โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ
ทำไมอ่ะ หนูอยากจะขายตอน
วันนี้มาเล่นห้อง มัมมี่ฮีโร่กับ เพจ MAD GAME นะ
ไม่ผิดกูว่ากูจะซื้อกูยังหากลำเลย
ไม่เคยเล่นด่านนี้เล่นครั้งแรกเลยนะ
พี่เปลี่ยนเป็นสีแดงพี่
โอ้
เดี๋ยว
<laughs>
ปืนผมกระสุนไฟแต่ damage ไม่ออก
ไอ้มัมมี่ฮีโร่อ่ะพอมันแปลงร่างเป็นฮีโร่
ดีแน่
ไม่รอดไม่รอด <laughs> ไม่รอดไม่รอดแอบไม่รอด ช่วงนี้มาเล่นด่าน
มัมมี่ฮีโร่
มัมมี่แบบ
ท้ายอ่ะมันจะวิ่งไวเท่ากัน
แบบใหม่นะฮะไม่ใช่แบบใหม่ดิด่านใหม่นะ ห้องนี้มีกฎก็เล่นปืนห้ามเกิน 7.5 ดาวนะครับ
ซิว
เออ
มาตรงนี้ทีมแตก
วันนึงนะ
แตกหนึ่ง
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน เลือดร้อยเลือดร้อยเลือดร้อย
ท็อปรีกอเหรอ
มัมมี่ก็โดน เอ้ยมัมมี่ก็นำอยู่ครับ 7-1 นะ เมื่อกี้เราเข้ามาเราเป็นครับ เราเพิ่งเข้ามาเลยนะ
อะไรให้ลิง
ก็นี่
ถามเล่นๆอยู่ก็ออก
เขาบอกว่าโนไม่เกิน 7.5 ดาวใช่ไหม
ไม่มาหรอ
เราบอม 7.5 ดาวเนี่ย
ไม่แหม
ไม่มาไม่มาไม่มานี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอม
เฮ้ย โอ้โห
หน้าต่อตาเลยนะ
บักเหรอพี่บีไม่บัก เหมือนกับประมาณว่าแชทคอมเมนต์ดีเลยอ่ะ
ใครโดนฟังบอกไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะไปไหนต่อเลย
กระสุน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รอหน่อยไม่ต้องยุ่งกับผัวทิพย์พี่ได้ปะ
ใจเย็นนะ
อ้าว เพิ่มขวดทิพย์ก็มาว่ะ
อย่าไปอยู่กุ๊กอย่าไปอยู่กุ๊ก
เบสดูฝั่งนู้นไว้เบส
แม่พี่มันมีขึ้นได้แค่ตัวเดียวพี่ฝั่งเนี้ย
ทุกคนช่วยฉันด้วยฉันกำลังไป โอ้โหไม่รอดวะ เอ้ยไม่ตกแล้ว
เขาจะบินมาไกลขนาดนี้
อ๋อ
ทำงานทำไม่ทำ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ฝ่าไปไม่ได้ว่ะทุกคน มันอันนี้เกิน
ไม้ไอ้เหี้ยเลย
โถน้องเบิ้ม
เราจะไปยังไงให้เขาตกวะตรงนี้
ทำไมมันดูเดือดจังวะ
แล้วไอ้พวกนี้มันไม่น่าจับคู่กันอยู่รอดได้เลยนะไอ้สองพี่น้องเวนตะไลเนี่ย
เลยไปไงดี มันขึ้นได้ทางเดียวเหรอตรงนี้ผม
ไม่รู้ซะแล้วคอมโบนี้
อ้าว
เออว่ามันขึ้นได้ทางเดียวครับขึ้นได้แค่ตรงนั้นตัวเดียวนะ
เบสมึงฟันกูทำไม ไอ้ชั่ว
ชั่ว
แหม
แล้วเด็กกำลังหาทางไปอยู่วะเนี่ย
นี่ฟันเอาคิวเลยนะ
เอ้ยตกตกตก
เฮ้ย
เออเอามันดิเอามันดิเอามันดิเอาเออ
เอ อ
เป็นฟันไม่ตายกี่ขวา
8-1แล้วยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลย
ลูกเดียวมัมมี่ใหญ่อะไอ้มัมมี่ไอ้นั่นอะ
สามต้องสามครั้ง
ไอ้มัมมี่การ์ดอะ ไม่มัมมี่การ์ดอะพี่
พกนี่จริงมันก็มาใช้เล่นได้นะ
ไอ้มัมมี่การ์ดสองที
ใช่
มันแบบปรับเป็นแบบ3 ลูกอะครับยิงได้เยอะ
ไม่เชิงถึกหรอกไม่ถึกเท่าฟ้าไอ้โคตรพ่อมัมมี่อ่ะ
โคตรพอมัมมี่ผมโดนไฟไปสี่ไม่ตาย
พีพีโดดไม่ถึง
เออ
เป็นเปล่า
แสดงว่าโดนเฉียวๆเนี่ยพี่โดนสามรอบตายอ่ะ
เป็นเปล่าเรา เอ้ยบีบี
เฮ้ยเสียง ทิ้งปืนตกใจ
เอาเหี้ยไปกด F
โอเคโนเป็น
อยู่กล้ากูดิ
เฮ้ยมีมา
รอบสุดท้ายทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนะทุกคนส
อ๋อไม่ใช่
ฮีโร
นาย
่มึงขึ้นมาได้ไง
ไอ้บิวฆ่ากูดิ อยู่ข้างล่างเนี่ยฆ่ากูที
เราไปเก็บกระสุนกันนะ
เอาออกบอก GM นะ
สไนอ่ะ
ปลาเค็มปลาเค็ม
ว่า แก้ได้เหี้ยกด F บักไม่ได้นะ
ปลาเค็ม ปลาเค็ม
กูกดไปโดนตัว
ปลาเค็ม
F นะตัว G ไม่ใช่ตัว F
<laughs> ที่เสียงคนวิ่งมาเมื่อกี้ ใช่ไหมใช่
หัวเรือวันนี้เป็นบีบีนะ
ฆ่ากู
อุ้ย
บีบีพาทัวร์
ดิบิว
ระวังหลังนะระวังหลังนะมันมีฟาโรห์มันโดดได้
เดินไม่ไปเลย
อ๋อ
ปิดบักนี่
มีใครมาไหมน่าจะยังไม่มีนะครับ
เบสขึ้นไปเบส
พี่ดูข้างหลังแล้วกัน
เบสดันตูดเบสดันตูด
กดผิดอีกแล้วกด
เบสดันตูด เฮ้ย
มันมาแล้วมาแล้วข้างหลัง
เฮ้ย เออแตกหนึ่ง
ระแวงด้านข้างจะมามากกว่าด้านหลังอีก
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาไหมเฮ้ย
เบสดันตูดเบสดันตูด
มีตูดให้ดันด้วยเหรอ
มัมมี่ฟาโรห์ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
มัมมี่ฮีโร่มันตกตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอามีดมัมมี่ไปแทงตูดเลย
เฮ้ยมาไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่รอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมัมมี่ฮีโร่
โหเปลี่ยนกระสุนไม่ทันเฮ้ยขึ้น scope ไม่ทัน ขึ้น scope ไม่ทันแต่เมื่อกี้เสียดาย
เอ้ยมัมมี่มาข้างหลังแล้วมัมมี่มาข้างหลังแล้ว
นี่ครับเราต้องไปทางโน้นใช่ไหม
ผมว่าตี skill กับบอมใส่สัตว์เลี้ยงอ่ะแต่ไม่มีเวลาเข้าไปตีเลยอ่ะแต่พี่มีเวลาตีนะตีหน้าน้องนั่นแหละ
อ้าว ฝากด้วยฝากตีด้วยทีนึง
ฝากกระทืบเลยแล้วกันไม่ตีอะรุ่นเนี้ย
เออฝากด้วยฝากด้วย
โอ้มีแต่คนฝากกระทืบว่ะเราไปใครไปทำอะไรให้เขาเนี่ยฮะ
ข้างบนมีครับข้างบนมีข้างบนมี
หนูฝากด้วยพี่ไม่ได้กระทืบน้องนะกระทืบพี่โบอ่ะ
มันโดดไปแล้ว
อ้าวไอ้เบิ้ม
เดี๋ยว
ไม่เล่นด้วยแล้ว
รักหลอกจึงหยอกเล่น
ไม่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 เล่นด้วยแล้วไม่ต้องมาทักชวนไปเล่นด้วยเลย
อ๋อเขายังไม่กลายร่างโอเคเรามาตบเนี่ย
รักหลอกจึงหยอกเล่น
หยอกเย่งเหรอหยอกเย่ง
เฮ้ยโอ้เกือบโดนเกือบโดน
ใช่หยอกเย่ง
หยอกเย่งหยอกเย่ง เออ
หยอกเย่งนิดเดียวเอง
ฟังไปฟังมาเหมือนเป็นหลอกเด้งงงมากเลย
โอ้โห
หูมีปัญหาหรือเปล่าประตู
ใช่
ต้องตบฮีโร่เลือดจะไม่ลดเลยด้วย
พี่ต้องตบบ้องหูตัวเองทีหนึ่ง
เฮ้ย
พี่ตบหน้าเจ้ายังง่ายกว่า
เราจะชนะหรือเราจะแพ้เนี่ยเริ่มเหมือนเราจะแพ้นะ
โอ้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  no no no
เพราะว่าเขายังไม่กลายร่างคนหนึ่ง
อุ้ย เลื่อนละหนึ่งเลื่อนละหนึ่งทุกคนเลื่อนละหนึ่ง
หนึ่งก็ได้พี่โดนบอม
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
โอ้ย เอ๊ะ เออ
<laughs>
ถ้าทำไมผมเกิดสองรอบวะ
เกือบจะจบแต่ก็ไม่จบนะครับก็ต้องเล่นต่อนะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
ก็
คนโหดจังวะ
จะมีเล่นอย่างนี้ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ตอน
ทำไมหิวอย่างนี้
4 ทุ่มนะที่เพจ MAD GAME นะครับก็ใครอยากมาแบบมีส่วน
หิวแล้ว
ไม่งั้นจะร้องเพลงฉันหิวเหรอ
ร่วม ก็มาเล่นด้วยกันได้นะก็มีแบบ
ขออีกรอบพี่ขออีกรอบ
อันนี้ตลอด
จริงเหรอจะขอจริงๆเหรอ
เออขออีกรอบขออีกรอบ
เพราะว่ารู้สึกว่าผมจะเป็นนะ
พอเหอะบางทีกูเขินนะ
อืมลอง ลองให้ฟังเป็นบุญหูหน่อยพี่ไป
โอเค
ไม่เอา
เราอยู่ไหน ตรงนี้แล้วกันใช่ไหมเขาขึ้นได้ปะ
แต่มันหิวจริงนะ
นู่นนู่นนู่น
เป็นทีมแทนแล้วให้เบิ้มร้องได้ไหม
ไม่ต้องมา
วอร์มเสียงก็มาว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้คอม ไม่ใช่คอมนี่หว่า
เกือบตาย
อืมโอ้
ยิงเอาสกอร์กันครับ
ยิงพี่ทำไม
ยิงเอาสกอร์เรามีบอมนี่
ตาย
โอ้ทำพี่ทำไม โอ้ทำพี่ทำไม ฆ่าคู่สักทีไหมฮึมันไส้ฮึ
อยากกินแซลมอนอยากกินกุ้งเผา อยากกินหมูกระทะ
โอ้
อะไรวะ
เฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
กูเชื่อแล้วว่าหิวจริง
จะฝ่ามันจริงเหรอ
หิวเวลานี้
จะฝ่ามันจริงเหรอ
โคตรทรมานเลย
ที่ฉัน
แม่งเอ้ย
โอ้ยมีคนตามมาไม่มีนะ
ไว้วาง
อยากกินชาบู
วิ่งมาเก็บกระสุนครับ
ใส่ชีสเยิ้ม
พี่เห็นบอมมี่ฮีโร่เต้นไหม เห็นไหม
เฮ้ยตรงนี้มันแอบได้เหรอ สวัสดีขอผมแอบก่อนแล้วกันขอผมแอบก่อนแล้วกัน
ๆไม่มีไม่มีไม่เห็นไข่เต้นมั่วแล้ว
ตรงนี้ขึ้นยังไงอ๋อขึ้นอย่างนู้นเหรอ
เออ
เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้โดนบีบียิงยับเลย
อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับมีเพื่อนอยู่ตรงนู้นด้วย
ยับกะลีสนะ
ทำไม
ยังไงก็ต้องขึ้นทางเดียวปะใช่ครับทางเดียว
เอา
อ้าว
ยกไปหาขาเป็นตัว
<laughs> ยับกะลี่ทะก็มาว่ะ
ฟังเขาคุยไปก่อนนะเพลินๆนะ
พี่กามึงอะครับ
อย่าลืมนะครับ4 ทุ่มของทุกวันที่เพจ Mad Game ครับมีเล่นอย่างนี้ทุกวันเลยนะ
โอ้ยใครเขา ปีกหาน่ะ
มัมมี่สู้ๆมัมมี่
มันมีวิ่งวิ่งกันแบบ
โดดไม่ขึ้นนะ
ว่าไข่ไม่ได้
ถอดใจมากเลย
มัมมี่เขาไปไหน
เฮ้ย มาได้ไงเฮ้ยมาได้ไง
เพราะพี่หายไปเลยตอนนี้มัมมี่ไม่วิ่งอะ
เอ้าคนหาย
อุ้ย
เอวเอว
เดี๋ยว คนหาย
เฮ้ย
ขอปั๊มหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนแล้ว
มีคนนอนเนียนว่ะ
เฮ้ย
มีคนนอนเนียนว่ะ
กูอุตส่าห์นอนเรียนตั้งนาน
เฮ้ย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 อย่า
ว่า เขาจะไปอ่ะ
เดี๋ยว บินไปไหนวะ
ทำไรอะคอปจะทำไร
กูไม่ได้ทำอะไรหรอกไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์นอนเรียนตั้งนานไอ้เหี้ย
วาย
อ้า แตก
พี่ผมช่วยพี่อยู่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่
ก็มีอะไรกันปะ
เอ อ อุ้ยอ๋อเวลาหมดก่อนคนชนะ
โอ้ยแบบนี้ยืดเยื้อนะทุกคนกว่าจะไปสไนนะฮะจังหวะนี้
รอบนี้ผมน่าจะได้เป็นแล้วนะครับ
อืมไม่กลัวแล้ว
สวัสดีคนดู 52 คนด้วยนะครับ
โอ้ไม่เล่นต่อเลยนะ
ไม่ให้จบไม่ให้จบ
เบสเบส
ไม่
สัก
เบสมานี่เบส
ให้จบ
รอบนี้ผมน่าจะได้เป็นนะครับเราต้องไปอยู่ตรง
ไม่กะให้ไปผุดไปเกิดกันเลยนะฮะจังหวะนี้
ไม่ให้จบไม่ให้จบ
ที่คนเยอะๆนะ
มันบอกอะไรวะ
ต้องไปอยู่
กูนอนเนียนตรงนี้ตั้งนานไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดิวไม่มาส่งกูสักที
ตรงนี้ ต้องไปอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเป็น
พี่
เราก็จะวิ่งไป
ไป
โอ้โหจ้า ต่อหน้าเลยจ้ากำลังจะไว้ใจ
อุ้ยตก โอ้โห
อุ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ย ตอนนี้ต้องจบแล้วแหละ
เจอจริงตอนนี้ต้องจบแล้วแหละ ยืดเยอะเกิน
สี
โอ้ยโอ้ย
กูตบไม่โดนได้ไงวะ
ด่ามันกว้างไปด้วยแหละ
แต่ไม่ดีทั้งคน
เมา อยู่ก็เมาไว ต้นโชว์เลยดิ ไม่ต้องตบหรอกเต้นโชว์เลย
โอ้มีปืนไฟนี่ว่ะ
ไหนวะยืนอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยเหี้ยใครยิงกูสัตว์
ไปเลยนะครับ
จะนัดวิ่งไปไหน
ขึ้นบันได วิ่งตรงนี้ ตรงนี้มันต้องโดดอย่างนี้ปะ โดดไงไม่รู้อะไปอย่างอื่นแล้วกัน
คิดถึงน้องไหม
ผมยังใหม่อยู่ด่านนี้เล่นยังไม่เป็นฮะ
น้องคิดถึงพี่นะ
แล้วตรงนี้
มาเป็นพวกเดียวกันเถอะ
ตรงนี้มีคนแอบอยู่นะครับ
ไอ้
อุ้ย
ปังออก
<laughs>
บอกแล้วพี่น้องคิดถึงพี่นะ
ก็มาดิก็มา
โอเคปลาเค็มอยู่ตรงนู้นแล้วก็
ก็มา
เที่ยวเหรอ
เจ๊อยู่ตรงนู้นนะเจ๊โบอยู่ตรงนั้นอ้าวหมดเลย
ได้อย่า
เดี๋ยว
<laughs> ปลาเค็มอยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นไปไงวะเนี่ย
เดี๋ยว ทำไมอ่ะทำไมโดนทีเดียวตายอ่ะเออ
หัวไง
มันมัมมี่ตัวใหญ่มันโดดขึ้นได้เลยนะพี่
พี่โดดไม่เป็นวะ โดดไม่เป็น
โหแล้วเสียเปรียบด้วยตรงนั้นอะเข้าไม่ได้
อย่าด่า <laughs> อย่าดอ
อย่าดอนอย่าดอน
ไปทีละคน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 
กด F
เฮ้ยเอ้ย
จัดกด F
เออรอมัน เออซัดมันซัด
เอ้ย เออจบสักที
ดูดอยู่แต่ทำไมกูโดนผลักวะนะ
เออ
<laughs>
เออ
โอเคครับผมคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
เออ
Subscribe ให้ผมนะครับ
ไอ้นี่อินเนาะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เล่นด้วยแต่อินเฉย